น้องคนนั้นเขาอายุเท่าไหร่เหรอคะ
คนไหนจ๊ะ
ก็คนที่ชื่อนภัส พระพายอะไรนั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิ
ก็ น่าจะเด็กกว่าเรานะ
เขาสวยดีนะ คุณว่าไหม
ก็ธรรมดา ปกติทั่วไปนะ ทำไมเหรอ
บ้านเขาอยู่ใกล้บ้านเราเหรอ คุณถึงต้องไปส่งเขาอะ
พอดีว่ารถเขาเสีย แล้วภูมิเห็นว่ามันเป็นทางผ่านก็เลย แวะไปส่งเขาก็แค่นั้นเอง
นลินไม่อยากให้ภูมิไปส่งน้องผู้หญิงคนไหนอีก เดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิด ภูมิเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจผิดอะไรนะลิน ก็แค่รุ่นน้องที่แบงค์เฉยๆเอง
นี่ภูมิยังคิดจะไปส่งเขาอีกเหรอ
เปล่าจ้ะ ไม่ได้คิดจ้ะ
หวังว่า จะไม่มีครั้งที่สองนะคะ ผมรู้ใช่ไหม
จ้ะ รู้จ้ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนลินไปอาบน้ำก่อนนะ
จ้ะ